เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไปไว้ของ
DIEMAYER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม cuisineroyale แล้ววันนี้ผมก็มี jetpack อยู่ที่หลังนะครับเดี๋ยวผมจะบินให้ทุกคนดู นี่
เดี๋ยว
โอเค
โจ่งแจ้งเกินไปแล้วแม่งคานเร็วคานค่อยๆคาน
โอเคโอเคโอเคกลับมานอน
ได้ได้ได้บอก
โอ
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไร
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะ
้
โดนอะไร
เออ อะไรเนี่ยร้อน
แดงเลยอากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อน
เลือดไหลเลยอากาศร้อนต้องเข้าบ้านต้องเข้าบ้าน
อ่ะ
เอาเข้าเข้าบ้านเข้า
อ่า
เข้าบ้านก่อน
บ้านเข้าบ้าน
อากาศร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนแดดร้อนมันเป็นเวทมนต์
โอ้ โอเคโอเคเข้าบ้านกันเข้าบ้าน
ใครไม่รู้ใช้เวทมนต์
โอเคโอเค
เกมนี้ตายเร็วมากนะบอกไว้ก่อน
นี่
ตายเร็วจริงๆตายเร็วมาก
แป๊บเดียวตายเลย ยิ่งไม่ได้ใส่ชุด
ตัวเปล่า ชีเปลือย
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยสงสัยเบาไปหน่อย
ไม่ได้ยินจริงดิเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เราทำอะไรกันเนี่ย
ไม่มีหรอกคนนะ
อาจจะอยู่ใกล้ๆ ใกล้กว่าที่เราคิดไปมาก
เฮ้ยศพ มีศพตรงนี้หรือเปล่า ของตกเต็มเลยอะ
เหรอ
ไม่ใช่มั้งเออ น่าจะไม่ใช่
ไม่ใช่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 ไปแค่ของเฉย
ใช่ก็ไม่ใช่ ไอ้ที่มันเป็นกระพริบแดงๆมันคืออะไรอะ
เฮ้ยนั่น
ของดีกว่า
คือฉายฉายหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึง หน้ามึงมีหน้ามึงมีเดี๋ยว
เห็นละเห็นละ
แถวนี้รอยแถวข้างๆเลย
โอเค
โอ้ย
น่ากลัว อยู่ไหนวะพวกมันอยู่ไหนกัน
ข้างหน้าในควันอะ
นี่แอบแอบเห็นแล้วมันเห็นเห็นเราหรือเปล่ากูจะได้หายตัวไปฆ่ามัน อยู่ในควันเอออยู่ในควัน
แถวๆควันนั่นแหละ
ได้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 หามีสไนนะ
เอาละมันกำลังมาแล้วเดี๋ยวให้จะคอยยิงมันแล้วกัน
แล้วมันโดดมาข้างละ
แยกกัน เฮ้ยบินแล้ว มันบินแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยมันมันใช้ไฟ
อืมมันใช้ไฟเผาโอ้ยเฮียพวกมันมีพลังว่ะ
เออมีพลัง
เฮ้ย ยิงโดนแล้วไปไหนแล้ววะแม่งวับหาย
มีม่วงมีพลังพิเศษ
เสียง
อ้าว
โอ้ยมันบินแล้วมันยิงไฟใส่เราอ่ะ
ทำไมมัน ไปไหนแล้ววะ ตรงนั้นตรงนั้น
โอ้ยโอ้โห
อุ้ย โอ้
แบบแบบอยู่ที่กูอยู่ที่กู
ทำไม โดนแล้ว
หายต
เรียบร้อยั
ว
เดี๋ยวมันกำลังเก็บของอยู่กำลังเก็บของกูอยู่ฆ่ามันแบงค์ฆ่า
หาย
มันมีตัวหายตัววะใช่ปะวะใช่
มัน
มันเป็นตัวหายตัวที่ยิงวัว
เอ้ากระโดด
ไหน
โดด
ไปไหนไม่รู้ละ
อ้าวหรือไอ้แบงค์
แบงค์หนีหนีกระโดดกระโดดรอดให้ได้รอดให้ได้
เออ เฮ้ยไม่ได้รอดไม่ได้โอ้โหโดนเผาไฟเฮ้ย
อ่า
ห่วยที่ผายเลยปืนไม่ทันได้ยิงทั้งนัดเลยกูอ่ะ
อ่าโอ้
เออ
อ่า
อ่า
เอว
อ่า
ตัดขาด
บิน
อ่า
อืม
อ่า อ่า
มึงหลายอ่านเนาะ
โอเค
<laughs> มึงหลายเนาะ
ตัว Y
อยู่ เฮ้ยเป็นตัวดำว่ะอืมกู
ตัว Y ใช่ไหมที่รถผม mark
Black people อย่างนั้นเหรอ
เสร็จ ของกันตลอด
ตัว นี้ใช่ไหม Y
วู้ไม่มีของเลยวู้ ไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทำไมทุกคน
อืมไอ้ระเบิดโอ้โหตกใจอะไร
เออทำไมทุกคนมองข้ามไปรถคันนี้วะ
เฮ้ยนี่มันคอสชเจอแล้ว
ไม่
ตำนานคสช
เล่น เล่นได้ได้เหรอเห็นมาสักพักละ
ขึ้นกันเลย
ได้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 โอ้ยมีใครสังเกตมาเลยเหรออืมอืม
อืมเซนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ไม่เห็นตอนแรกแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช้ได้
เฮ้ยเราหาคนเลยกว่าเราไม่เอาของเลยเว้ย
เอา
A few moments later.
นี่นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมสีชมพูน่ะเดี๋ยวเตรียมตัวเลยปืนนี่กระบอกนี่เลย
ไม่เจะ
อื
มันตรงสีชมพูด้านหน้านั่นเลย
ม บอกเลยว่ารุนแรงมาก
อืมพี่มีปืนใหญ่
กูรอวันนี้มานานแล้ว
คสช
เออ
เล่นของหนักกับมันสักหน่อยนะ
โอเคไปเลย พร้อมลุยหรือเปล่า
อืมลุยให้มันตุเย่ไปเลยเพื่อน
ทำไมรถพวกเรามันอืดอะไรอย่างนี้เนี่ย
ไหม ยี่สิบคนมันต้องเจอสักหน่อยนะ
เจอแน่
ระหว่างทางเนี่ย
มามานี่พี่กำลังไหลมาอย่างช้าๆไอ้น้อง
อยู่เมื่อไหร่จะถึงเป้าหมาย
กำลังกำลังขับมาอย่างช้าๆ โอ้ my god คนต้นไม้เอ่อทุกคน ควันหายไปแล้ววะ
อ้าว
อ้าว เออ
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 โอเค
นก
<laughs> แหวะ <laughs> โอ้ย
โอ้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 
โอ้ยมันไม่
เฮ้ย
ลมแล้วมั้งเนี่ย
ขี่ไปตามทางก็ได้อ่าค่อยๆขี่ไป
โอเค โอเคขี่ไป อ๋อนี่ airdrop อยู่ตรงหน้าด้านหน้าก็มีด้านหน้านี้ก็มีนี่นี่นี่
ขับไปเรื่อย
เออนี่ไงนี่ไงโอ้ย
นี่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 อุ้ย
เห็นละเห็นละเห็นละ
อืมเห็นเป้าหมายใหม่สักที
ๆได้แล้วแล้ว
โอเค
เห็น เห็น airdrop หรือเห็นคน
เฮ้ยมันบินไปแล้ว
ไหนวะ
มันบินมันบินกูเห็นมันบินนั่นไง
วะ
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ยิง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 โอ้โหเสียงปืนแม่งดังมาก
โอ้ยยิงกันสนั่นเลยว่ะ จากทางบ้านไปทาง airdrop
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมันบินมาอยู่
เต็มตัวนะเต็มตัว
แต่กูยิงมันไม่ได้มันมันเก่งเหลือเกิน
อันตรายมาก เกิดอะไรขึ้นปุ๊บมึงกด X นะนะกด X บินลอยนะ
ได้ได้ได้
X ลอยเลย
หายตัวดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจากไหนบ้านไหนบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนบ้านนะ
มีกำบังด้วยเหรอ บ้านไหนบ้านหลังขวาใช่ไหม
ไม่รู้ดิ นี่ airdrop อยู่เนี่ย airdrop อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยกลางกลางลางกลางเลนเนี่ย
เฮ้ยมันยิงมาแล้ว
เฮ้ยยิงมาแล้ว
ในบ้านในบ้านบนบ้านน่ะ
ไอ้หู
เฮ้ย
หันปืนไปหามันแล้ว
ข้างหลังก็โดนข้างหลังก็โดน
กูไล่หลังอยู่ไป
โอ้ ยโอ้ย
ตีแน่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 
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี หลังนี้นะ
กูจะตายแล้วเพื่อนทำไงดี แบต
ลงดิ
ก็
หมดแล้วอ่ะกระสุนหมดลงได้ไหม
เจ็ดหนีเจ็ดหนีดิ ลง
เฮ้ยบนหลังคา
ขี่
โอเคโอเคลงลงลงทุกคนลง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 
ขี่เจ็ตเนียน
อืม
กดให้แล้วกด X นะ
อ้าวกระสุนหมด
ชาร์จเซฟกด X ลอยขึ้นเป็นทอบุกเลยมาเลย
ไม่ได้เล่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวล่องหนแล้ว
อ้าวแล้วกูกูลงยังไงอ่ะลงไม่ได้อ่ะเล่นพอลงไม่ได้
หุ้ย หุ้ยอยู่ไหน
โอเคลงละลง
เมื่อกี้มันอยู่บนหลังคา
กินกัน
ทาง
เออเมื่อกี้ฮะดูหลังคาไม่เห็นนะหายไปแล้ว
มีปืนไม่มีด้วยนะ
ถ้ามันลง มันหนีไปละมันลงกระโดดลงหลังคาไปละ
หายไปไหนไม่รู้ละ
แต่อยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย
ใช้สเก็ต
นี่เออนี่
เฮ้ย นี่ไงมันมี
โอเค
นี่นี่นี่อะไรวะ อยากได้ปืนสักกระบอก
กำแพง กำแพงน้ำแข็ง
กระสุนไม่มีเลยอ่ะยับเลยอ่ะกูยับมากเลย
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น
หนีไปไหนแล้ว
ตรงนั้นตรงนั้น
ยับมากเลย
หลังกำแพงหินนะวาร์ปอยู่
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูแตกตรงศพเลย
เฮ้ยเพื่อน
กูกำลังเผลอด้วย
เข้าไปในบ้านแล้ว
ทำไงดี มันเข้าไปในบ้านแล้วนะ
อืม
โอเคหายตัวก่อน ไหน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 อยู่ไหน
นั่นน่ะแม็กข้างหลังมันหายตัวได้
เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยมันมันแปลงร่างเป็นผีเสื้อหาย
โอ
หายตัวได้
้
หายตัวได้
ย
แล้วมันอยู่ไหนวะ
เก่งจริงๆก๊อตต้น
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
มันชื่อก๊อตแล้วก็ท่านต้นก๊อตต้น
ไอ้แตกก็เหรอ
ไอเฮียต้นกูกลายเป็นหุ่นอะเก็บหัวใจพวกกูแบงค์เก็บหัวใจพวกกูหน่อยแล้วไปชุบหน่อย
มันอยู่ไหนอ่ะ
พยายามเข้า ไม่รู้อ่ะ เก็บเลยเก็บเลยเก็บหัวใจแล้วชุบพวกกู บินไปหากองไฟเลยไอ้น้องเก็บ
ตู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 แอะ โอ้โห กำลังจะบินไปหาที่ชุบเนี่ย
<laughs>
โอ้
คาศูนย์
สวย
เอล
เดี๋ยวเราก็เจอ
ไม่รูปเมื่อกี้มันถือสกาไม่ใช่เอเคพูดผิด
เหรอ
เฮ้ยเมืองนี้เราเก่งที่สุดนี่หว่าเจอแล้วนี่ด่านที่เก่งที่สุด
วันนี้เราก็มาอยู่กับตะวันออกกลางนะครับน้องๆ
โอ้โหโหลดอยู่หน้ามืดอู้ตัว้กูไปไปมากูก็เหมือนไอตัวอดัม
<laughs> โอ อดัมอะไรวะ
แบ็กอดัมอะ
เจ๊
แบ็กอดัม
แมกกะดำ อืมใช่ใช่ใช่
เออ
เราก็ไม่ทัน
เจ๊ได้เจ็ตแพดละทีนี้
เดี๋ยว มึงมึงก็รีบบินเล่นก่อนก็ได้นะก่อนที่มึงจะไม่ได้ใช้นะ <laughs> เก็บเลยน้อง
ทำการ แฝงตัวนี่
ได้มีก็อุ่นใจกูไม่มีแล้ววะ
ใช่
เอา jetpack นี่มี boost หมดได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวกูแฝงแฝงตัว
โอ้ยเหี้ย แฝงตัวไอ้เหี้ยเดินไปเลย อะไรวะเนี่ย
<laughs> อืมกูแฝงตัว
สุดยอดสุดยอด
ทำงานกันเป็นทีมไงน้อง
อืมเกียร์หนึ่ง
ไปเลย รถแรงดีว่ะ
เออมันไม่ไม่ไอ้แบงค์มันไม่ได้
ออกตัวเกียร์สองหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้แบงค์มันไม่ได้เข้าเข้าเกียร์หนึ่งไงเมื่อกี้มันออกตัวเกียร์สาม
อืม นี่มีตู้ปันสุกนั้น
ไหนวะ
นึกว่าออกตัวเกียร์สอง
อืมไว้ก่อนไอ้น้อง
หนึ่งเถอะสองเถอะสองเถอะ
สองเหรอ เกียร์สามมัน กากเกิน ไปค่อยไหลไป
สองเถอะทางไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ ต้องเข้าเกียร์ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มีไม่ไม่ไม่มี
<laughs>
โอ้ก็เชื่อ
เลี้ยงคลัสดิว่าแบงค์เลี้ยงคลัสน่ะ
อยากชอบ
<laughs>
ละคนแม่ง
สไนอยู่ตอนนี้
คนแม่งยิงไอออนไซด์ไม่เก่งด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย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  โอ้โห
เฮ้ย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 เพื่อนตาย เพื่อนตายนะ
มันกำลังวิ่งมามันกำลังวิ่งมา โอ้โห
ได้เลยเดี๋ยวให้หายตัวไปให้มันกำลังวิ่งมาแล้วใช่หรอ
ใช่ใช่หายตัวไปนั่นแหละ
มายังมายังจะได้หายละ
ข้างหน้าแหละ หายตัวไปข้างหน้าหน้าระวังด้วยเห็นปะ
หายตัวไม่เห็น ไม่เห็น
มึงเซ็นเซอร์ออกอยู่ไอเซนแม่งล็อกอยู่ เรามารูทศพกูนะ
ไม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอรอรอ
เนี่ย
อยู่ด้านข้างเนี่ยเออด้านข้างแล้วกันนะ
โอ้ยตกใจโอ้โหมันมีประตูหลังด้วยเหรอเนี่ย กูก็นึกว่ามีทางเข้าทางเดียว
เฮ้ย เดี๋ยว กูก็ยิงมันนะชายไม่ใช่ว่ากูไม่ยิงนะ
กูไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันวะ เลี่ยงเมืองก็ดีนะ
หมายถึงถนนนะ
ไม่ใช่ <laughs> มาถึงเราดิโอ้กดตัวซีพวกวิ่งเร็ว
อ๋อ
dash
รู้ไหมเราตายเพราะอะไร
แต่เพราะแสงแดดใช่ไหม
ไม่เพราะเราเดินอยู่อย่างนี้แหละ ไม่เห็น
สายตาต้องดีนิดนึง
นี่คือกลับมาระลึกชาติใช่ไหมว่าเราตายที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหมป่ะบนหัวเราน่ะ
โอ้ยมันบินอยู่มันสู้อยู่มันโอ้มันมาแล้วสามคนอ่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไหนวะไหนวะ
หายตัวอยู่หายตัวอยู่ตั้งอยู่หลังอยู่หลัง
โอ้อืม เฮ้ย เดี๋ยวกูตายได้ยังไงน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อือ
กูยิงมันไม่ตายเลยหรือวะ
แตก
ยังไม่ได้ยิงเลยวะ
เออ
ต้นไม้ เอ็น อี อะใช้ต้นไม้เขา
โอ้
มึงโดนคนอื่นแจม
เออกูฆ่า
กูยังไม่ได้ไปเลย
กูฆ่าได้คนหนึ่งแล้วเว้ย กูฆ่าได้คนหนึ่งแล้ว
ฆ่าไม่ได้ว่ากูยิงมันเต็มๆเลยนะ
ไม่เป็นไรแบงค์กูกด X เลยกูรู้ตัวกด X เลย
โอ้ อะไรวะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Pubg โจ๊กในวันนี้และพลังทอของผมนะครับถ้าเกิดทุกคนชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ